อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube Live นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตเป็นการทดสอบระบบ broadcast ของ YouTube อีกครั้งหนึ่งก็กลับมาพบกับ channel ทาง KOCHASRI นะครับ KOCHASRI TV ออนไลน์วันนี้เราก็เป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งเราจะได้ลองทดสอบดูนะ ผมก็จะทดสอบในการไลฟ์ แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่ เคยติดตามผลงานของ ทีมงาน KOCHASRI นะครับ ก็วันนี้เราก็ ทำเป็นแพลตฟอร์ม สถานีข่าว ออนไลน์ KOCHASRI TV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องกราบขอบคุณว่าขณะนี้เราเป็นสมาคมผู้สื่อข่าวอาสาสมัครกันที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือการทดสอบ broadcast ของไลฟ์นะฮะของไลฟ์สดในขณะนี้ขออนุญาตชมนิดนึงนะครับท่านใดที่ดูการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ อีกหน่อยก็ได้ผมเห็นรับชมผม ได้อีกหนึ่งช่องทางคือหน้า YouTube เลย นะหน้า YouTube เลยนะก็คือการทดสอบระบบเดี๋ยวผมตั้ง status นิดนึงว่าอยู่ระหว่างการทดสอบระบบซึ่ง ก็โอเคแล้วฮะวันนี้ดูก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งลิงก์ ไปเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับฝากลิงก์นิดนึง ท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ทำการทดสอบระบบครับ ผมแชร์ได้นึงนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่ฝากด้วยนะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับ ทดสอบระบบนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเรือ มีข่าวสารต่างๆเราก็จะสามารถถ่ายทอดสดจากบนมือถือ ผ่านระบบ YouTube ได้เลย นะครับนี่การเป็นการทดสอบนะครับโดย การสตรีมมิ่งผ่านอีกระบบหนึ่ง นะครับ ฝากเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับท่านใดผมเวลาจะแชร์ไปที่หน้า Facebook นะครับก็ขอฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ด้วยนะครับ นี่เป็นการทดสอบระบบอยู่
อายะศูนย์วิทยุก็จะตี
นี่ฮะ
241
แล้วก็มีการวิทยุสื่อสารผ่านในระบบด้วย นะฮะ เดี๋ยวผมรับเอง คอตสี241ว29ได้แจ้งได้เปลี่ยน นี่นะครับเราก็จะถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์มออกไปเลย
เขาจะตี 241 พร้อม
ทดสอบนะครับ
กำลังอปร บางขุนเทียนกำลัง5นายเลือก10พื้นที่ วัดใหม่บัวผัน25เขตเวลานี้ครับ
ขอบคุณโค้ชสี241พร้อมสมาชิกที่ว4ด้วยครับวันนี้ขอให้ว29ทุกท่านปลอดภัยนะครับ อันนี้โค้ชสี1ทดสอบระบบการออกสด YouTube อยู่ ศูนย์วิทยุโค้ชสี1117นี่ฮะนี่ก็คือเป็นอีกแพลตฟอร์มนึงท่านใดที่มีในระบบ POC อยู่เนาะเดี๋ยวเราอีกหน่อยเราจะมาคุยสตรีมมิ่งผ่านกับระบบ YouTube กัน นะครับผมก็จะมาสอนถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆผ่านในระบบโซเชียล ไปนะครับก็ขออนุญาตแชร์แป๊บนึง ท่านใดที่ดูอยู่นะครับเสียงตะตุกตะขักหรือเปล่าแจ้งมานิดนึงนะครับ ฝากแจ้งผลรับชมกันมันได้คอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นลองแพลตฟอร์มการสตรีมมิ่งอันนี้ดูอยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับวันนี้เราจะเริ่ม ทดสอบระบบกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนี่ นะครับ ท่านใดดูอยู่เดี๋ยวผมแชร์ไปที่หน้า ไลฟ์แป๊บนึงนะครับ ท่านใดที่ดูสดอยู่เป็นยังไงบ้างครับเสียงสดใสดีไหมนะครับผมไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะ ผมใช้โทรศัพท์ iPhone แล้วก็ไลฟ์สดเพราะว่าจะทดสอบเวลาเกิดลงที่เกิดเหตุ แล้วต้องการจะไลฟ์สดผ่าน YouTube นะฮะผมก็จะให้ทีมงาน ทีมไหนของเราอีกเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะใช้เป็นช่องทางเป็น channel ข่าวสดผ่าน YouTube ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบระบบ ขออนุญาตแชร์ไปที่เพื่อนๆกลุ่มไลน์แป๊บนึง สักครู่นะครับเพื่อนๆ ดูอยู่ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะ ครับ เดี๋ยวผมจะดูไปพร้อมท่านด้วยนะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องกลับไปว่า เมื่อเวลาที่เราสตรีมมิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สักครู่นะครับสักครู่ วันนี้เราเป็นการ on air ทดสอบระบบนะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ ดูได้นะครับลองดูได้ครับ นี่นะครับผมกำลังจะส่งรูปเข้าไปในระบบ ผมจะดูจากกล้องนะครับว่า เมื่อสตรีมมิ่งไปแล้วเป็นไงบ้างที่ท่านดูอยู่ผม รูปเข้าไปในระบบ ผมจะดูจากกล้องนะครับว่า เมื่อสตรีมมิ่งไปแล้วเป็นไงบ้างนี่นะฮะที่ท่านดูอยู่ โอเครูปเข้าไปในระบบ ผมจะดูจากกล้องนะครับว่า ก็โอเคนะครับเบื้องต้น ผมลองดูอยู่ที่ท่านดูอยู่ โอเคนะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะวันนี้ที่เข้ามาชมไลฟ์สดผมอยากให้ลองเข้ามาดูนะครับว่าอีกหน่อยผมจะจัดรายการสดบนแพลตฟอร์มบน YouTube กลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน หลังจากที่วางมือ YouTube ไปหลายปีเนาะ เกือบ10 ปีนะครับที่ไม่ได้กลับมาทำเรื่องของ YouTube นะครับอีกช่องหนึ่งก็คือทำขายไปแล้ว และช่องนี้ก็คือทำเก็บไว้นะครับก็ไม่ได้ทำต่อก็วันนี้ก็จะนำมาลุยต่อนะครับให้กับเพื่อนๆต่อ ก็ขอให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูไลฟ์สดดูนิดนึง ครับผมขออนุญาตแชร์ไปแป๊บนึงนะครับผม ทดสอบก่อน นะครับ เพราะก็จะเห็นผมทดสอบระบบ นี่นะครับผมก็จะทดสอบผ่าน เพื่อนๆเราก่อนนะครับเวลามัน มีข่าวสาร อีกหน่อยเราก็จะให้ทุกสมาชิกทุกท่านที่มี account ของผมเนี่ยเข้ามาไลฟ์สดได้เลย นะฮะไลฟ์สดผ่านใน YouTube ไปเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตทดสอบระบบก่อน นะฮะ 1 2 3 4 5นะครับก็น่าจะชัดเจนอยู่พอสมควร นะครับ เสียงกระตุกอะไรก็ในระบบอินเทอร์เน็ตก็มีผลนะฮะวันนี้ ก็ฝากบอกเพื่อนๆนิดนึง นะทดสอบอยู่ทดสอบแล้วทดสอบระบบ ในพื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับตอนนี้ก็มีฝนตกเยอะพอสมควร นะฮะ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับผม เห็นนะครับผมจะแชร์ไปที่หน้ากลุ่มนิดนึง นะครับ มันมีผลด้วยนะอินเทอร์เน็ตก็มีผลนะ นี่เป็นรายการสดนะครับซึ่งอีกหน่อยผมจะขึ้นลองฝึก นะฮะดู ข้อความ นะฮะหรือ ด้านหลังๆ background มันเปลี่ยนได้หมดเลย นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแชร์ ไปให้เพื่อนๆดูทดสอบดูนิดนึง นี่นะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วช่วยแจ้งผลรับฟังรับชมไม่หน่อยนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะทีมงานของโคตรศรี นะครับผมแจ้งไปแล้วนี่ฮะอนุญาต นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำโลโก้ขึ้นมานะครับเมื่อเวลาไลฟ์สดที่เกิดเหตุก็ตาม หรือมีข่าวสารต่างๆนะครับเดี๋ยวนะผมแจ้งก่อน ทดสอบระบบนะครับฝากเข้ามาชมหน่อยครับ ทดสอบระบบนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเสียง เอาแค่เสียงนะเพราะว่าเวลาเราที่เกิดเหตุหรือผมไปตั้งกล้องผมก็จะไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มที่ YouTube นี่แหละ ลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้างครับขอบคุณกรรมการด้วยนะครับผมไม่ได้บอกกรรมการช่วยเข้ามาชมนิดนึง นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างยังไงครับอย่าปรับปรุงอะไรแจ้งมานะครับพี่น้อง นะ ผมแจ้งไปตามห้องกรรมการก่อนนะครับวันนี้ว่าขอจะทดสอบนิดนึง ทดสอบแล้วทดสอบ แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือ TikTok เราก็ขอบคุณน้องแพรวานะครับข้อ 4A39 ก็ทำยอดแตกเลยนะครับ ส่วนยุคศรีเราตอนนี้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับกล้องนะฮะเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง นะครับปรับกล้องนิดนึงว่าขนาดนี้ ได้ไหมหมุนได้ไหม เดี๋ยวผมลองดูนะ นี่ฮะในขณะนี้ นะครับศูนย์วิทยุศรีแล้วนะครับ คนติดตามครบ 10,000 แล้วนะฮะ ครบ 10,000 คนแล้วนะครับ 689K ก็ถือว่า ไปไกลพอสมควรนะยอด4เดือนก็กลับขอบคุณน้อง แพรวาคอสี A39 ด้วยนะครับ นี่ฮะที่ดำเนินการทำอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีแต่ผมก็จะเอาเนี้ยมาประชาสัมพันธ์ตามกลุ่มลิงก์ต่างๆนะว่าสามารถติดตามข่าวเด็ดๆเราจะปักหมุดให้ท่านได้รับชมไว้แน่นอน นี่นะครับ ผมกลับมากล้องหน้าเห็นไหมฮะ ผมว่าโอเคนะ ก็จะใช้ stream กรรมการที่ดูอยู่ เป็นยังไงบ้างครับเสียง ช่วยแจ้งผมนิดนึงเนาะ แจ้งในห้องก็ได้นะครับผมทดสอบอยู่ นะครับอีกหน่อยเราก็จะจัดรายการกันสดๆที่หน้า YouTube เชิญแขกรับเชิญมาในรายการอยู่บ้านแล้วก็นั่งทอล์กกันก็คงจะสนุกสนานกันพอสมควรนะครับ ก็ถือโอกาสได้ทดสอบระบบไปด้วยนะนี่ผมก็นั่งมอนิเตอร์ไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะผมก็ถือว่าเปิดไลฟ์สดอยู่ นะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็เชิญนะครับทดสอบระบบเขียนทดสอบก่อน เห็นนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ด้านล่างอยู่มุมขวาท่านก็สามารถ ส่งแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับอีกหน่อยก็จะจัดรายการไปด้วยก็จะมองแชทไปด้วยนะครับว่าอันนี้ผมถ่ายบนมือถือเป็น iPhone นะครับกำลังจะเซต อุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆเพื่อจะไปใช้ ตามภารกิจต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ฉะนั้น เมื่อไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ขออนุญาตนะฮะจบการทดสอบวันนี้ แล้วก็ไว้มีข่าวสารเด็ดๆทางการถ่ายทอดสดนะครับของสถานีโทรทัศน์ข่าวอะไรก็สีนิวทีวีเราก็จะเริ่มขึ้น นะฮะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ซึ่ง เดี๋ยวผมก็จะแจ้งกับเพื่อนๆไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ไม่รบกวนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในการทดสอบระบบของสถานีโทรทัศน์ข่าวออนไลน์ KOCHASRI TV นะครับ2020ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ